สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยถ้ามีภพหรือภาวะใหม่
สวนชวนให้ใจชื่นบาน
ของการเกิดแห่งความทุกข์
เรา สุข
ของคนที่อยู่ข้างหน้าเราไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยา ขอให้ดูซิว่า เรากำลังกางตัวเป็นเป้าธนูหรือเปล่า อุปทานคือการยึดมั่นถือมั่นว่าเขา กำลังกระทำต่อฉันหรือเปล่า ถ้ามีแสดงว่าเธอต้องมี กามราคะที่เรียกว่าเป็น กามราคะนั่นไม่ได้หมายถึงเซ็กส์นะ กามราคะคือการเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เขาเรียกว่าเป็นกามตัณหาคือความอยากใน คือเช่นถ้าเราอยากเห็นสามีหน้า สามีหน้ายิ้มแต่วันนี้สามีเดินปิดประตูดังโครมและหน้าบึ้งภรรยาก็อัพเซต หูได้ยินเสียงสามีปิดประตูดังแล้วเราก็คาดหวังว่าสามีเราจะหน้าหน้ายิ้มเพเชียว แค่ตาดูเห็นรูปสามีหน้าไม่ยิ้มเนี่ยกางตัวเลย ออกมาเป็นเป้าทำกับฉัน เพราะฉันอยากให้เขายิ้มไงและเขาไม่เป็นอย่างที่ฉันอยากให้เขาเป็นไงก็เลยคิดว่าเขาทำกับฉันภาวะภาวะใหม่ของจิตที่เกิดทุกข์ก็เกิดขึ้นกับผู้หญิงที่ท้องทันที ถ้าสามีเข้าไปแล้วเครียดแล้วภรรยาก็ยังไม่เข้าใจแม้ว่าภรรยาก็เห็นแก่ตัว ถ้าภรรยาที่ปฏิบัติธรรมก็ต้องถามสามีว่าพ่อไม่เคยปิดประตูดังเลย วันนี้พ่อปิดประตูดังส่งสัญญาณว่าพ่อทุกข์อะไรเหรอจ๊ะ เดี๋ยวนะถ้ามันเหนื่อยมากนักเดี๋ยวแม่ไปหาน้ำให้กินก่อน ยังไม่ต้องพูด ถ้าการสื่อสารอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น ความรักมันปรากฏออกมาเป็นการกระทำไงลูก ความรักที่มันปรากฏออกมาเป็นรูปธรรมที่เราทำจริงๆอ่ะนึกออกมาไม่ใช่ความรักก็คือต้องดีกับฉันนะเขารักฉันก็ต้องดีกับฉันแต่ความรักหมายถึงฉันต้องเข้าใจความทุกข์ของคนที่ฉันรักด้วยนะ ใช่ไหมคะ คุณยายคุณยายยักหน้าเนี่ยอยู่กันมาหลายปียังจ๊ะ กับสามีอ่ะคุณยายเสื้อม่วงเนี่ยเห็นยักหน้า อยู่กันมาหลายปีหรือยัง ทะเลาะกันไหมจ๊ะ เปล่า ทำไมถึงไม่ทะเลาะล่ะทะเลาะน่ะสนุกนะ เนี่ยเห็นคุณยายนั่งยักหน้าเห็นไหมคะ เราอาจจะเห็นต่างกันนะลูกในโลกนี้ สามีอาจจะเห็นอย่างภรรยาอาจจะเห็นอย่าง ถ้าสามีภรรยาฉลาดและมีปัญญาความเห็นไม่เหมือนกัน แต่ไม่ทำให้ความทุกข์เกิดขึ้นได้ เห็นต่างกันแต่เคารพในหัวใจของความเห็นต่าง ที่เขาอาจจะรู้อย่างที่อีกมุมหนึ่งอาจจะไม่รู้และในมุมหนึ่งที่กำลังรู้ก็ต้องเมตตาคนที่ไม่รู้ด้วย แม้ว่าเรื่องการมีครอบครัวแห่งสติเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยเพราะว่าตอนนี้นี่พูดตรงๆด้วยไหม คำว่าครอบครัวไม่ค่อยมีหรอก ถึงจะมีสามีภรรยานะแต่ครอบครัวไม่ค่อยมีครอบครัวเนี่ยมันแปลว่าอะไร มันว่ามันมันมีความหมายว่าอะไรเธอรู้ไหม นี่แสดงว่าเธอเนี่ยนะไม่เคยเป็นสมาชิกสาวิกาเลยก็อธิบายคำว่าครอบครัวไว้โอ้โห น่ารัก แม่ไม่ตอบทุกเรื่องนะ อืม มีเวลาอีกสักสิบห้านาทีเพื่อจะเปิดวงจรปฏิจจสมุปบาทนี้ให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพูดกันว่าแล้วเราจะพ้นทุกข์ด้วยมรรคอย่างไรมันอาจจะไม่ได้ในวันนี้ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรืออาจจะเป็นคืนนี้ก็ต้องดูก่อนว่าคืนนี้เนี่ยแม่จะน็อกหรือเปล่าเพราะวันนี้ไม่ได้พักเลยกลางวัน แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้ถึงขั้นจะน็อกหรอกค่ะแต่มันต้องเตรียมการบางเรื่องแต่วันนี้เริ่มดีแล้วคือหมายความว่ามันเริ่มโล่งแล้ววันนี้แม่ก็อยากจะสวดมนต์ถวายพระพรด้วยเราเราต้องไปเตรียมเทียนทำอะไรกันอีกก็เอาเป็นว่าถ้าคืนนี้เราสวด ในบทที่เราจะพูดว่าพ้นทุกข์ร่วมกันแม่ว่าก็ดีเหมือนกันนะอริยมรรคและจะอธิบายต่อ ทีนี้พอมาถึงตรงนี้จะคุมยังไงในฐานะผู้ปฏิบัตินี่เป็นรูปเป็นเป็นนามธรรมที่มันมันมันเห็นยากมากเลยอีตรงตัณหาอุปทานเนี่ยแต่มันเห็นง่ายมากตรงความรู้สึกแม่ย้ำตรงนี้นิดนึง ถ้าเป็นผู้ปฏิบัติอานาปานสตินะหนึ่งลมหายใจ เห็นความรู้สึก หนึ่งลมหายใจเข้าเห็นความโกรธอยู่ในตัวฉัน หนึ่งลมหายใจออก เมตตา ตัวเอง โดยการทำให้ความโกรธนั้น หดตัวลง อย่าระเบิดความโกรธไปใส่คนที่เราคิดว่าเขาทำให้เราโกรธหนึ่งลมหายใจเข้าความโกรธอยู่ในตัวฉันเมื่อหายใจออกฉันต้องเมตตาตัวเอง หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่ง ความโกรธเริ่มสงบระงับ หายใจออก กรุณาต่อคนที่เราคิดว่าเขาทำให้เรา ทุกข์ นอกจากจะไม่โกรธเขาแล้วยังต้องเข้าใจคนที่ทำหยาบคายกับเราด้วย กรุณาเป็นอะไรกรุณาเป็นสัมมาสังกัปปะเป็นปัญญาตัวที่สองที่เรียกว่ามรรค ไม่มุ่งร้ายไม่คิดร้ายคือไม่ทำอะไรที่สะใจเช่นเขาตีเราเราตีเขาไม่ใช่ ถ้าเขาตีเรา เราเจ็บกายแต่เราไม่เจ็บใจ ใจที่ไม่เจ็บจึงเข้าใจว่าที่เขากำลังแสดงกิริยาหยาบคายกับเราเขาไม่รู้อะไรเราจึงต้องป้องกันตัวเรา ไม่ใช่เป็นภรรยาที่ยืนให้สามีตบนะ เราต้องป้องกันตัวเราแล้วอย่าทำให้สามีได้กระทำความหยาบคายกับเราได้เพราะเรามีปัญญาที่จะไม่ยั่วยุ ไม่ยั่วยุ แม่ว่าเรื่องนี้เนี่ยน่ารักนะ ถ้าเราทำกันจริงๆ การที่เราเป็นคนสองคนเนี่ย คนสองคนที่มันมาอยู่รวมกันเนี่ย ถ้ามันปราศจากอคติ ความคิดร้ายความมุ่งร้ายนะลูกนะ มันอยู่รวมกันได้อย่างยืดยาว เพราะฉะนั้นในวงจรของปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เราถึงต้องเมตตาตัวเอง ถ้าเรามีสติปัญญา เราจะเห็นหน้ายิ้มอันนี้คือปราศจากอุปทาน ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้จะมีไม่ได้ แล้วอยู่ด้วยสุญญตาคือความว่างจากทุกข์ แต่ถ้าเราไม่ไม่มีสติปัญญาคือขาดสติปัญญา เราจะเห็นเลยทันทีที่มีเวทนา เช่น มีคนโทรศัพท์บอกเราว่าสามีของเราไปเดินกับผู้หญิงคนอื่น ทันทีที่เสียงของเราเนี่ย เสียงของคนอื่นมากระทบหูเรา จิตของเราก็ปรุงแต่งอย่างมีอวิชชาทันทีว่าคงแน่ละ กลับบ้านผิดมาหลายวัน สังเกตดูเสื้อมีลิปสติกแน่ไปเลย แล้วมีกลิ่นประหลาดประหลาด อ่า แบบเข้าละครน้ำเน่าเลย นั่งโกรธสามีไปอีกสองชั่วโมง แล้ว สามีก็กลับบ้าน พร้อมกับผู้หญิงคนที่มีคนโทรศัพท์บอกเรา แล้วแนะนำเราว่า เนี่ยคือน้องที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ แล้ววันนี้เนี่ยเจอกัน เขาพาไปเยี่ยมแม่ที่เป็นมะเร็งอยู่ แล้วเขากำลังเศร้าใจก็เลยพามาคุยกับคุณด้วย ไอ้ที่นั่งโกรธไปสองชั่วโมงคุ้มไหมคะ จากนี้ไปอย่าปรุงแต่งอะไรเร็ว อย่าเป็นคนที่มีชีวิตที่ทุกข์เพราะการปรุงแต่งอย่างไม่รู้เท่าทัน การกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วอย่าให้ใจหลงอารมณ์ เธอ เธอได้ยินการอธิบายเรื่องมรรคคือหนทางพ้นทุกข์หรือยัง โอ้แล้วแม่จะทำได้ไหมเนี่ย ในเวลาที่มันไม่มีเนี่ย เธอต้องยุติธรรมกับแม่หน่อยนะ ถ้าเธอไม่ได้ฟังเรื่องพ้นทุกข์ โดย โดยอธิบายมรรคเนี่ย เธอต้องกลับมาในวันไหนก็ได้นะ คือทุกข์เกิดขึ้นได้ยังไง แล้วทุกข์ดับได้ยังไง ทุกข์ดับได้ด้วยมรรคาแห่งการตื่นนะ อ่ะ สรุปสั้นๆแล้วกัน ทุกข์เกิดขึ้นเพราะกระบวนการ สิบสอง อาการของสิ่งที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท และทุกข์ก็ดับ จากการที่เรามีมรรคจิต มรรคจิตคืออะไร ก็คือจิตอยู่บนหนทาง หนทางคืออะไร หนทางก็คือปัญญาศีลและสมาธิ ปัญญามีสองตัวเรียกว่าสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะ ศีลมีสามเรียกว่าสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ สวดมนต์แล้วนะ นี่แม่ไปเร็วหน่อย สมาธิเนี่ยไม่ได้หมายถึงนั่งหลับตานะ สมาธิที่จะพ้นทุกข์เนี่ยหมายถึงการมีความเพียรชอบ ตาดูหูฟังจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรส กายกระทบมีความเพียรที่จะทรงจิตก็คือใจเนี่ย ให้มันปกติ อย่าเพลินชอบเพลินชัง เวทนาแปลว่าความ ความรู้สึก ที่เป็นสุขเป็นทุกข์ ถ้าสุขเราก็เพลินชอบเวทนานะ ถ้าเป็น ความรู้สึกที่มันชังอ่ะมันชังก็คือเช่น ทำไมเขาเป็นอย่างนี้เนี่ยอาการชังจริงไหมแค่ทำไมเขาเป็นอย่างเงี้ยเธอว่าเธอชอบหรือเธอชัง ฮะ ชังอาการความรู้สึกอย่างเงี้ยทั้งการเพลินชอบเพลินชังเนี่ยยังไม่เป็นสิ่งที่เรียกว่ามรรค มรรคก็คือต้องเห็นว่าทั้งชอบและชังไม่เที่ยงเพราะฉะนั้นเวลาที่อธิบายเรื่องมรรคเนี่ยจึงไม่ได้หมายถึงการเดินทางด้วยเท้าแต่หมายถึงการเดินทางด้วยจิตเป็นมรรคจิตเข้าใจไหมลูกและในฝ่ายสมาธิเนี่ยมันมีสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิที่จะต้องเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะมีสัมมาทิฏฐิ ไม่อย่างนั้นสมาธิที่เป็นมิจฉาสมาธิจะเยอะ ที่เรานั่งสมาธิกันแบบโอ้หลับตาก็ดูเป็นอะไรผู้ทรง ความเยือกเย็นแต่ลืมตาก็ยังด่าเป็นไฟเนี่ยมันเป็นมิจฉาสมาธินะลูก นี่เข้าใจเปล่า เรื่องนี้ก็ต้องอีกตั้งยาวกว่าจะอธิบายอ่ะ แล้วเธอจะให้แม่ยัดเยียดภายในสิบนาทีนี้ไหมเนี่ยแม่ทำให้ได้นะแต่จะรับได้เปล่าไม่รู้เอาเปล่า ให้อธิบายไหม เอาหรือไม่เอาจ๊ะเด็กๆเด็กๆอยากอธิบายฟังหน่อยได้ไหม แม่อธิบายได้เพราะมันจะอาจจะทำให้คนที่กลับบ้านอาจจะไปรู้จักช่องทางมากขึ้นนะ อ่ะหันหน้ามาทางนี้ ดังดอกไม้บานหน่อยสิอ่ะสองนาทีตื่นอีกทีนึงอ่ะแม่ชีช่วยเปิดเพลงดังดอกไม้บานให้เราออกกำลังกายกันสองนาทีแม่จะอธิบายมรรคในอีกสิบนาทีนี้ให้ได้ อ่ะ ในอริยสัจตัวที่สี่ กิจต่อมรรคคือภาวนา เพราะในอริยสัจสี่ พูดเรื่องทุกข์มีไว้ให้เห็น ไม่มีไว้ให้เป็นเห็นทุกข์เพื่อไม่เป็นทุกข์ เวลาที่เราเห็นทุกข์ เราจะอย่าไปสร้างเหตุการณ์ที่มันซับซ้อนเช่น เราเห็นว่าเราโกรธ แล้วเรารู้สึกไม่พอใจว่าทำไมคนอย่างฉันต้องโกรธ ฉันดูออกดีดีทำไมฉันต้องโกรธไอ้อย่างนี้มันแบบเลอะเลือนเลยนะฮะไม่ได้นะฮะก็ถ้าเธอโกรธเธอก็เห็นว่าเธอโกรธเนี่ยคือทุกข์มีไว้ให้เห็นแต่ไม่มีไว้ให้เป็นคือเธอโกรธใช่ไหมเธอก็ต้องยอมรับว่าเออมันสติขาดโกรธแล้วปรุงแต่งไปหน่อยพ่อกลับบ้านไม่ตรงเวลาแม่ปรุงแต่งไปหน่อยสารภาพกับพ่อจริงๆเลยนะเมื่อกี้เนี่ยแม่น้อยใจ ก็เปิดเผยออกมาเลยน้อยใจนะขอโทษ แต่ว่า ทีหลังพ่อจะไปไหนมาไหนบอกแม่หน่อยนะแม่จะได้ไม่ปรุงแต่งแม่ยังปรุงแต่งอยู่บางทีเราท้องๆเนี่ยเราก็คิดว่า เดี๋ยวต้องไปหาคนอื่นแล้วเพราะว่าเรา เราก็ แบบ มีลูกอ่ะใช่ไหม คนผู้หญิงมันคิดได้ทั้งนั้นแหละ ผู้หญิงที่มันไม่แข็งแรงนะผู้หญิงแข็งแรงไม่คิดนะจ๊ะผู้หญิงที่ไม่แข็งแรงมันก็จะคิดทั้งนั้นแหละทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้นะ เราก็ต้องแบบทุกข์มีไว้ให้เห็นแต่ไม่มีไว้ให้เป็นก็บอกเขาตรงๆแล้วก็บอกเขาว่านี่นะเราต้องขอร้องนะช่วงนี้นะเรามีความอ่อนแอทางใจมากเลย มันรู้สึกเหมือนมันต้องต่อสู้คนเดียวถ้าเผื่อมีอะไรพูดมากไปพ่อต้องให้ความ เมตตานะเนี่ยเขาเรียกใช้มรรคในฝ่ายของศีลเนี่ยแค่แม่อธิบายเนี่ย เนี่ยแสดงว่าแม่ที่ประพฤติ ทำให้ลูกดูแล้วเนี่ยแม่ที่ตั้งท้องอ่ะ กล้าหาญที่จะสื่อสารเพราะจะเป็นคนที่ไม่เป็นทุกข์ไง เห็นทุกข์แต่ไม่เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยกำลังได้สื่อสารกับใครสักคนหนึ่งสัมมาวาจาเป็นศีลตัวที่สองเนี่ยหมายถึงการสื่อสารที่ทำให้ความทุกข์จบลง เนี่ยอธิบายแบบย่อแล้วนะ ทิฏฐิตั้งไว้เป็นปัญญาว่าฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อทุกข์ฉันจะไม่ตั้งท้องแบบคนที่มีความทุกข์ทางจิต เพราะฉะนั้นทันทีที่มันเกิดความไม่เข้าใจจึงใช้วาจาสื่อสารนี่เป็นศีลตัวที่หนึ่งในมรรค เพราะอะไรเพราะเราอยากมีสมาธิตัวที่หนึ่งในมรรคก็คือสัมมาวายามะ ที่จะทรงจิตของเราให้เป็นปกติประภัสสรเพราะลูกมีจิตประภัสสรตั้งแต่นอนอยู่ในครรภ์ของแม่เนี่ยค่ะแม่ทำสาม step เลยก็คือหนึ่งมีปัญญาตั้งทิฏฐิว่าจะไม่ทุกข์ จึงมีการสื่อสารที่จะทำให้ปัญหานั้นสงบระงับด้วยการมี สัมมาวายามะเพียรชอบเป็นกำลังของสมาธิ ที่จะทำให้เราไม่ตกอยู่ใน อกุศล แต่ถ้าอกุศลแล้วเขาก็มีวิธีการบอกเลยว่าถ้ามีความโกรธเกิดขึ้นต้องทำให้ความโกรธสงบระงับแล้วยังต้องเจริญปัญญาก็คือเจริญความกรุณาเช่น รู้จักให้อภัย เนี่ยกรุณาคือการให้อภัยแม่ต้องรู้จักให้อภัยพ่อที่พ่ออาจจะทำไปเพราะว่าพ่อก็หงุดหงิดมาจากงานเลยปิดประตูดังไปหน่อย ขอโทษ การให้อภัยเนี่ยเป็นปัญญา ฉะนั้นที่แม่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะในสาม step เนี่ยนะคะเป็นเรื่องของมรรคจิต ตามทันไหมเนี่ย นี่แม่ไม่ได้อธิบายว่ามรรคแต่ละตัวมันแปลว่าอะไรเพราะเธอสวดมนต์กันแล้วนะแต่แม่กำลังพูดในขณะจิตเดียวของผู้ปฏิบัติว่าเรามีมรรคจิตได้ในขณะหายใจเฮือกเดียว ที่จะไม่ทำให้หนึ่งความทุกข์เกิดขึ้นสองถ้าความทุกข์ปรากฏขึ้นเห็นทุกข์เพื่อไม่เป็นทุกข์จึงต้องแก้ไขด้วยการสื่อสารด้วยสัมมาวาจาใช่ไหมคะ จะมานั่งอมพนาม แล้วก็เขาต้องรู้สิ อยู่กับเขามานานเขาต้องรู้สิว่าคนท้องมันหงุดหงิด เขาต้องรู้สิว่าเราขี้ใจน้อย เขาต้องรู้สิโอ้โหเขาจะรู้อะไรมากมาย จะรู้อะไรมากมาย ความต้องการให้เขารู้ของเราก็เยอะเหลือเกิน ถ้าเขาไม่รู้ก็ทำไมไม่ทำให้เขารู้ล่ะ ก็สื่อสารด้วยสัมมาวาจาเป็นศีลตัวที่หนึ่งในอริยมรรค มรรคมันมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ยค่ะ พอเราเริ่มมีสัมมาวายามะคือความเพียรที่จะรักษาจิตให้ทรงไว้ซึ่งความเป็นปกติเราก็ให้อภัยคนที่กำลังหยาบคายได้เราจึงถอดถอนความชอบชังด้วยสัมมาสติเห็นไหมมันเข้ามาอยู่ในมรรคตรงเนี้ย มีสัมมาสติเพราะเห็นว่าเวทนาไม่เที่ยงไปดูที่เวทนาตัวนู้นก็ได้ พอหูได้ยิน เสียงเกิดความรู้สึกที่ไม่ ไม่เป็นสุขเวทนาแต่เป็นทุกขเวทนา จึง เห็นด้วยปัญญาว่า ในทุกขเวทนาหรือสุขเวทนาหรืออทุกขเวทนานั้นมีธรรมชาติที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อมันมีธรรมชาติเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเราจึงมีสัมมาสติถอดถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกได้ด้วยสัมมาสติ จึงเข้าอยู่ในอุเบกขาเอกคตาอารมณ์เดียวไม่หวั่นไหวนี่แม่ย่อให้ก่อนนะในห้านาทีนี้สำหรับคนที่จะกลับแต่แม่จะอธิบายละเอียดอาจจะเป็นคืนนี้หลังจากที่เราสวดมนต์ถวายพระพรแล้วนะลูก
เสวนาวงศาคณาญาติ
อีกทีหนึ่ง
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
วันนี้เนี่ยแม่ไม่ลงตอนบ่ายดีขึ้นไหม
เรา สุขสำราญ ชมสวนงาม
ก็ตอนบ่ายแม่ไม่ได้ลงตอบอะเธอไปนั่งหลับหรือเธอไปเดินยืนนั่งนอน ฮะ หรือไปต้องแต้งอยู่ตรงไหน เธอดีขึ้นไหม หรือว่าต้องการตอนบ่ายอยู่ ถ้าต้องการตอนบ่ายอยู่ก็จะได้ตอบตอนบ่ายต้องการอยู่ไหม ต้องการเหรออ่ะงั้นพรุ่งนี้เขียนคำถามมาตอบตอนบ่าย ก็เพื่อให้มันแบบก้าวหน้าไปเรื่อยๆแล้วถ้าเผื่อว่าตอนกลางคืนแม่ไม่ได้มีกิจแม่ก็จะลงสมัยก่อนเนี่ยลงอย่างนี้เลยนะลูกแม่ลงสี่พีเรียดเลยนะ งานข้างนอกมันน้อยนะธรรมะรับอรุณแม่ก็ลง สามโมงแม่ลง บ่ายโมงแม่นำเดินจงกรมด้วยนะลงตอบคำถามเสร็จกลางคืนลงไม่รู้เอาแรงมาจากไหน แต่ตอนนั้นงานข้างนอกมันน้อยสามปีที่แล้วก็งานเยอะแล้วล่ะแต่ก็ยังฝืนลงอยู่ แต่เขาบอกว่าผู้ผู้นำที่ดีต้องฝึกให้มีคนที่ทำงานแทน แม่ต้องชมแม่ชีกินี่เป็นน้องใหม่เลยนะ ตอนแรกๆแม่ชีกิบอกโอ้โหงานนี่มันวุ่นวายจริงวุ่นวายวุ่นวาย อยากจะไปอยู่วิเวก แม่ถามเขาบอกว่าเธออยู่ที่ไหนพ้นเธอมาตามแม่ไปด้วยนะ ถ้าไม่เอาจิตไปคล้องแวะก็พ้นที่นั่นแหละ ทำที่ไหนก็พ้นที่นั่นแหละ ถ้าไม่เอาจิตไปคล้องแวะ แม่ชีพิสมัยนะเดี๋ยวนี้นะธรรมะรับอรุณสวดมนต์ นำเดินจงกรมเพราะแม่ชีที่เหลือป่วยกันหมด เออแม่ว่ามันแน่ สมัยก่อนคนป่วยคือแม่ชีพิสมัยเดี๋ยวนี้มันต้องทำ เพราะว่า คนเข้ามาเยอะ แม่ชีก็มีอยู่เท่านี้ แม่ถึงได้บอกไง เมื่ออย่าทำอะไรให้หนักใจ ให้กำลังใจคณะแม่ชีหน่อย ให้มันเห็นหน่อยว่ามานั้นหน้าคล้ำจะกลับไปหน้ามันหงายหน่อย อย่างน้อยมันก็เออมันเป็นกำลังใจของผู้หญิงด้วยกันที่กำลังบวชเรียน เราเราก็อยากอยู่สบายนะลูกแม่ก็อยากปิดวัด อยู่วิเวก สองสามพรรษาหลังเนี่ยต้องวิเวกในการเดินทางเลยอะ พรรษาก่อนๆสักสี่ห้าปีที่แล้วยังได้เวลาสักสี่สิบห้าวันโอ้ยออกมาจากถ้ำเนี่ยผ่องเชียวถ้ำเนี่ยถ้ำในรูของแม่เนี่ยถ้ำตรงเนี้ย เนี่ยเราจะมีถ้ำอยู่เธอเห็นภูเขาใช่ไหมน่ะในนั้นน่ะห้องวิเวกของพวกเรา เดี๋ยวนี้แทบจะไม่ได้เดินเข้าไปเลยต้องวิเวกอยู่กับต่อหน้าเธอเลย ต้องจิตวิเวกเลยเนี่ย แล้วต้องอุปธิวิเวกเลยนะวิเวกมีสามวิเวกนะเด็กๆหนึ่งกายวิเวกเช่นเธอมาเสถียรธรรมสถานเนี่ยเหมือนเธอออกจากบ้านเรือนเธอมาถูกไหมเธอก็มาอยู่วิเวกแบบกายวิเวกแต่จิตวิเวกหรือเปล่าเธอต้องตอบตัวเธอให้ได้ วันแรกๆจิตอาจจะไม่วิเวกวันนี้จากคำถามเนี่ยยีหนูคนนี้เริ่มเห็นว่าเริ่มมีจิตวิเวกได้บ้างเงี้ย และถ้าเธอถอดถอนได้หมดนะเธอเข้าอุปธิวิเวกอุปธิออ่างสู่ปอปาทอทง อุปธิวิเวกคือวิเวกจากการ เข้าไปมีอุปทานเลยนะ เธอนึกดูนะเธอนึกถึงภาพปฏิจจสมุปบาทไว้พอไม่อธิบายอะไรกลับเข้าไปที่วงจรนั้นนะอุปธิวิเวกคือวิเวกจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นทุกไม่มี คราวนี้ไปเลยโลกนี้ ไม่มีฉันอยู่ตรงไหนโลกนี้ไม่มีฉันมันไม่มีความยึดมั่นถือมั่น คราวนี้เนี่ยอยู่กับโลกก็ไม่เปื้อนโลก อยู่กับโลกไม่เปื้อนโลกอยู่กับโลก แต่ไม่ทุกข์เพราะโลก อยู่กับลาภอยู่กับยศอยู่กับสรรเสริญอยู่กับสุขก็ไม่ทุกข์อยู่กับการเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาและทุกข์ก็ไม่ทุกข์ โลกธรรมแปดน่ะ มีลาภมียศมีสรรเสริญ มันเป็นคู่กัน ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์เนี่ยเขาเรียกโลกธรรม แปด เราก็อยู่กับมรรคแปด มรรคแปดกับโลกธรรมแปดทับซ้อนกันเลย อยู่กับโลกที่มันมีสรรเสริญนินทาแต่ไม่ ปรุงแต่งอย่างมีอวิชชา ในมรรค รอด ถามว่ามีคนนินทาไหมมี มีคนนินทาไหมชีสันสนีไหมเชื่อเถอะมี มีคนสรรเสริญไหม มี มีคนรักไหมมี มีคนเกลียดไหมมี มีคนให้ลาภไหมมี มีคนสรรเสริญยกย่องมี แต่ไม่คุกคี ไม่ปฏิเสธ แต่ว่า ไม่คุกคีเข้าใจไหมเนี่ยเธอต้องกลับไปอยู่อย่างนี้นะ เขายังทำอะไรก็รู้ เขายังเป็นอะไรก็เห็นแต่ที่รู้ที่เห็นไม่เป็นทุกข์นะเนี่ย แสดงว่าอยู่บนมรรคแล้วอย่างนี้พอเข้าใจไหมลูก อ่าถ้าอย่างนั้นคืนนี้ไปนอนเนี่ยง่วงแล้วคนใหม่เรา เหนื่อยมา ทุกข์มาหรือเปล่า อยู่กี่วัน อ่าละดีแล้ว พากันไปแล้วตอนนี้เข้ากุฏิยังคุยกันอยู่ไหม เขาว่าเมื่อคืนนี้ซ่าเลยเนี่ย ฮะ พอหลังจาก หนูทำไมไม่ใช้วงจรปฏิจจสมุปบาทเลยอะ เสียงมากระทบหูอะปรุงแต่งอะไรอะลูก ไม่ไม่ใช่เลยอะ ไม่เสียงมากระทบหูอะ อายตนะทางหูอะจริงไหมแถมยังสอดสายสายตาอีกแทนที่จะหลับตาปิดทวารตาจ้องเลย ปะโถ ทำไมไม่ดู ว่าไอ้เวทนาที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันเป็นปรากฏการณ์ของการปรุงแต่งเหมือนเราเข้าไปในห้องมืดแล้วเรากลัวสิ่งที่เราไม่รู้เท่าทันในห้องมืดนะนะทำไมไม่ใช่ สอนไปแล้ว ใช่ไหม อ้าวคืนนี้ลองดูนะ อะไรเกิดขึ้นกระทบทางไหนก็ตามจิตจะปรุงแต่งอยู่ด้วย ความมืดไหม เธอทันสิเธอให้ทันสิถ้าเธอกลัวเธอได้ยินเสียงปุ๊บเธอกลัวปั๊บน่ะวงจรปฏิจจสมุปบาทเกิดขึ้นไม่รู้กี่รอบแล้วน่ะดังสายฟ้าแลบอ่ะเข้าใจป่ะ เธอกลัวอะไร เธอกลัวอะไรเธอกลัวสิ่งที่เธอคิดคิดอะไรผีหรือเปล่าบ้าหรือเปล่าตายมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะมากรีดฉันจะฆ่าฉันหรือเปล่าเห็นไหมมันก็จะมีผีหรือเปล่า แล้วผีจะมาทำอะไรเราหรือเปล่าเราถึงได้กลัวขนลุกขนชังจริงไหมพอเสียงร้องบ้าหรือเปล่าบ้าแล้วกลัวเขาจะมาบีบคอเราหรือเปล่าสุดแล้วมันกลับมาที่ตัวเราเขาจะมาทำอะไรเราหรือเปล่า เธอเห็นหรือยังตัวตนของเธอเธอเห็นยัง เห็นไหม ใครเห็นยกมือขึ้นอ่า ที่สอนไปไม่ได้เอามาใช้เลย ไอ้พวกที่ไม่เห็นไม่รู้ก็เลยไม่รู้เรื่องว่าคุณแม่พูดอะไร ก็ไม่รู้ก็ดีแล้วไม่รู้ก็ไม่ทุกข์ไง ไม่ต้องไปถามหาเฮ้ยเมื่อกี้คุณแม่พูดอะไรวะ <laughs> โอ๊ยคุณแม่พูดอะไรวะเมื่อกี้นี้กุฏิไหนอะเธอเธออยู่กุฏิไหนเธอเล่าสิอ่ะอันนี้ก็เจ๊งเลยนะ ไม่ต้องไปตามหาเสียงเลยนะไม่ต้องไปตามหาต้นขั้วเลยนะ แล้วก็เสียงที่พูดเนี่ยไม่ใช่เสียงอะไรเลยนะ ก็เป็นเสียงของความทุกข์ธรรมดาเท่านั้นเองเข้าใจไหม แล้วก็เป็นเสียงของคนไม่ใช่เสียงของผี แล้วก็เป็นคนที่กำลังทุกข์ก็จบแล้ว จริงไหม อ่าดีมาก เดี๋ยวจะโอ้โหคุณแม่หนูนอนวันแรกคุณแม่เล่นบอกเสียงอะไรเหรอคะ เดี๋ยวใบไม้ไหวหนูก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ มันก็จะไปกันแบบชนิด ไม่ต้องปรุงแต่งอันนี้ยังไม่ได้เรียนปฏิจจสมุปบาทพอบอกเสียงเท่านั้นมันก็ขนลุกแล้วแล้วมันจะยังไงคะอานอนห้องไหนล่ะ สมาธิมีคนนอนอยู่ไหมไหนใครนอนห้องสมาธิยกมือขึ้นอ่าห้องสมาธิใครนอนห้องปัญญา อ๋ออืม <laughs> หลงห้องเหรอ อ่า ก็ กลับบ้านนะขอพระบารมีแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระบารมีแห่งพระธรรมและพระบารมีแห่งพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย จงคุ้มครองดวงจิตของเราท่านทั้งหลายให้รู้ตื่นและเบิกบานอยู่เนืองนิด มีชีวิตที่ทันอยู่ในปัจจุบันขณะทุกการกระทบ และขอให้เราทรงจิตไว้อย่าให้กระเทือน ถ้ากระทบและไม่กระเทือนเราจะรอดพ้นจากความทุกข์ไม่กระแทกให้ใครเจ็บปวดด้วยการกระทำอย่างนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ให้เรากราบพระพร้อมกัน
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้ อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ